เรียบร้อยครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน โอ้โห แซ่บๆครับผม ก้อยบักหอยครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูก้อยหอยก้อยหอย พริกป่นใส่ลงไปก่อน พริกป่นห่อนี่ใส่ลงไปเลย หลวงพ่อเขาใส่ไหมพี่น้องพริกป่นหลายอยู่ ข้าวคั่ว ใส่ลงไปโลด น้ำปลา จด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 พ่อก่อน บักนาวพี่น้องบักนาวใส่ลงไปเลย บักนาวหน่วยหนึ่งนี่พ่อป่ะ บักนาวก็จะเหี่ยวเบิดกลัวจะได้แนวก้อย พี่น้องเอ้ย เอาบักนาวลูกครึ่ง มะนาวลูกครึ่ง น้ำปลาพี่น้อง จวดลงไป ผงนัวพี่น้องใส่ลงไปโลดบ่ต้องฟังเสียงแล้ว ดึกแล้วพี่น้อง ใส่หลายเสียบหลาย อืม โอ้ มันเป็นพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลย หอมใส่ลงไปสิจ๊ะ จะรออะไรแล้ว ดึกแล้ว อื้อหือพี่น้องมึงสีสัน สีสันที่แหละพี่น้อง นะ มันเป็นของเล่นเนี่ยเนี่ย อืม ผมขอซีมมันก่อน อืม สุดยอดเลย พริกป่นลงอีกนิดนึง เผ็ดบ่ทันพอ มะนาวลงอีกเปียงนึงพอดี พอดีเลยพี่น้องไป สุดยอด สะระแหน่สะระแหน่เด็ดใส่เลยเด็ดใส่เลย เอาจังสี่แล้วพี่น้อง นี่ละ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง อื้อหือ ไปไปพี่น้องไปไปพี่น้องขึ้นโต๊ะกินน้ำกันครับผม หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน โอ้โห ยั่วๆเลยพี่น้องเว้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ มื้อนี้เด็กอีกแล้วครับพี่น้อง ตอนแรกว่าสิไปเสียบเบ็ดไปบ่ทันครับผม เลยเฮ็ดเมนูก่อนพี่น้องเฮ็ดก้อยบักหอยให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน เดี๋ยวมื้อนี้จังสิไปเสียบเบ็ดเขาสองห่อพี่น้องมาได้เด็กอีกแล้ว มาพี่น้องมา เอ้ยพี่น้องเอ้ยก้อยบักหอยบักหลายเลยบัดนี้ อืม อืม กรอบอยู่ นี่ผักกาด อืม ตอนแรกผมว่าจะ นอกน้ำแข็งนะครับลืมซื้อมันดึกแล้ว อืม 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 บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องเมนูนี่ ยำแหลกๆเลยพี่น้องติดคอ อืม อืม ว่า ก่อนติดมือเลยพี่น้อง อืม มะเขือกรอบดี อืม โอ้หลายครับ บ่น้อยได้พี่น้องบ่หอยเนี่ยหลายเติบเลย อืม เมนูบริหารกรรม อืม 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 บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดกับข้าวได้เทื่อนี่โอ้ย เครื่องปรุงหลายเลยพี่น้อง เครื่องปรุงหลายก็ไปซื้อเขาอีก อืม อืม กินแต่บ่หอยก็อิ่มแล้ว อืม เป็นโลกันเลยพี่น้องอยู่นี่คิดว่าเบิดครับ เดี๋ยวมื้อจะพาลงเบ็ดพี่น้องพาลุยเบ็ด อืม ขนมน้ำแข็งนี่มันจะกรอบกว่านี้พี่น้องผมนี่ซื้อน้ำแข็งยังวะ อืม อยากกินต้มปลาเนาะพี่น้องใส่หมดแดงโอ้ยคือแซ่บแซ่บครับว่า อืม เลิกเลยพี่น้องสี่ทุ่มแล้ว อืมแซ่บ มื้อนี้ก็มาเด็กๆครับพี่น้อง มาก้อยบุกหอย เคลียร์ภารกิจแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวมือพาลงลงเบ็ดครับพี่น้องฝากกดติดตามด้วยพี่น้องกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อม เพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปไหนครับคลิปนี้ก้อยบุกหอยกินแรง ได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปูนำเนี่ยเด้อครับพี่น้อง บอกกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวปูสิลาพี่น้องไปก่อน เด็กแล้วครับสี่ทุ่มแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ